สวัสดีค่ะ AnnSasawanChirayus นะคะ ก็ดูแลอยู่ที่สวนโมกกรุงเทพนะคะ พวกสื่อต่างๆ พวกรายการต่างๆ หรือพวกกิจกรรมบางกิจกรรมที่เป็นอีเวนต์พิเศษนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ก็วันนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษค่ะ ที่ยังไม่เคยจัดที่สวนโมกมาก่อนนะคะ ชื่อว่า My Space เนาะ เป็นเรื่องของ sound นะคะ แล้วก็แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ sound อย่างเดียววันนี้มันมีเรื่องของแสง เรื่องของอายตนะต่างๆ เข้ามาด้วยนะคะก็จริงๆแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งกิจกรรมทดลองนะคะว่ามันจะสามารถร่วมสมัยแล้วก็พาคนในเมืองอ่ะเข้ามาทดลองที่จะรู้จักหรือว่าทำความรู้จักกับความรู้สึกตัวเองต่างๆในกิจกรรมนี้ เราสามารถเข้าไปดูเมนูกิจกรรมต่างๆได้ในเพจของกิจกรรมสวนโมกกรุงเทพนะคะ หรือว่าเพจของหอจดหมายเหตุพุทธทาสก็จะมีเรื่องราวของกิจกรรมเหล่านี้ แนะนำเอาไว้แล้วเราก็สามารถเข้าไปเลือกแล้วก็แวะมาที่สวนโมกกรุงเทพได้ค่ะ
ขอเจริญพรอาตมาภาพพระมหาไทยอิสระธรรมโมด็อกเตอร์ อยู่ที่ Thai Life Wellness and Meditation Resort นะครับ เป็นพระภิกษุสงฆ์รุ่นใหม่ที่มีหัวใจในการทำงานเพื่อพุทธศาสนาในด้าน Creative แล้วก็ในด้านใหม่ๆ เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของพระรุ่นใหม่ให้แก่คนรุ่นใหม่ ในสยามประเทศนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไปนะครับ RhythmofSati จาก Soul Friend and Spiritual Garden Studio ที่เขาหลักจังหวัดพังงานะครับ ก็วันนี้เราเอากิจกรรมที่ชื่อ My Space นะครับ ยกมาจากเขาหลักเลย มาจัดที่สวนโมกกรุงเทพนะครับ โดยกิจกรรม My Space เนี่ย เป็นกิจกรรมที่เราพูดถึงการที่เรา ใช้ลมหายใจของเรานะครับ มาเป็นเครื่องมือในการสร้างความรู้ตัวผ่านดนตรีนะครับ แล้วก็ผ่านเทคนิคต่างๆมากมายนะครับ โดยที่ว่า มีทั้งศิลปินนะครับ ที่มาร่วมใช้ดนตรี แล้วก็การหายใจแบบเป็นจังหวะเดียวกันกับดนตรี หรือที่ผมเรียกว่า Rhythmic Breathwork นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโมสนะครับ เป็นนักดนตรี handpan ครับ โดยเครื่องดนตรีเนี่ยครับ มีชื่อเรียกว่า handpan ครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้ครับ โดยเมื่อกี้ผมก็จะใช้ตัวนี้ครับเล่นเป็นหลัก ในการ นั่งสมาธิหรือว่ากำหนดลมหายใจเข้าออกครับ เมื่อกี้ผมก็จะเล่นอันนี้ คู่ไปกับ handpan ด้วยกันครับ ต่อมาครับ อันนี้จะเรียกว่า Ocean Drum เสียงก็จะเป็นเหมือน น้ำทะเลครับ เป็นคลื่น หรือว่าถ้าเราอยากจะเอาไปใช้อีกรูปแบบครับ เป็นกลองก็ได้เหมือนกันครับ ก็ตีแบบนี้ กองของแอฟริกาครับ ข้างในคือไม่มีอะไรเลยเป็นน้ำเต้าของแอฟริกาครับ สร้างเสียงเป็น percussion ครับ เสียงนกครับ ข้างในจะมีน้ำอยู่ แล้วก็เป่ามาก็เป็นเสียงนกครับ ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณศิลปินนะคะที่วันนี้ได้เดินทางมาทำให้เราได้ มีประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกันเป็นครั้งแรกที่สวนโมกกรุงเทพนะคะขอบคุณพี่ปายนะคะขอบคุณคุณมอสใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่วันนี้ได้ พาตัวเองมาเรียนรู้มีประสบการณ์ร่วมกันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองนะคะได้อยู่กับลมหายใจตัวเองแล้วก็เป็นของขวัญที่มอบให้กับตัวเองด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ